กะแซ่บบ่ยายดีจ้ะ
มึงซิมเบิ่งไป
บ่ มื้ออื่นก็กินได้แล้วเนี่ย
มึงซิมเบิ่งไป
บ่
ซิมเบิ่งซะก่อน มึงสิว่ามื้ออื่นอีหยังมันพอดีเด้นั่นน่ะ
โอ้ย
กันส้มผักจ้ะพี่น้อง บ่มีท่าหยัง จะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เจ้าเป็นคนมักสิล่ะ ก็ข่อยน้ำดำมื้ออื่นข่อย
เข้มหรือจางหรือนัว
พอดีแซ่บแล้ว
ใส่ชูรสตินั่น
บ่แล้ว
ติ บ่ต้องใส่ดอก สิมามื้ออื่นหยัง มื้อนี้ล่ะโลด
อยู่ละมักสิ ขอตุกข่อยมื้ออื่น
นึ่งข้าวจ้ะพี่น้อง นึ่งข้าวผสมผัก เสียงรถไถไถปรับดินให้ข่อยบึ้นๆ อยู่พุ้นน่ะ เอิ้นน้าหมอลูกเขยลาวนี่ล่ะมาไถปรับให้ ปรับสิเทนี่จ้ะพี่น้องพุ้น ไถวืนๆ อยู่พุ้น พุ้นน่ะ นั่น แล้วบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย ต้นบักขามหน้าบ้านมันเป็นสองอันกอดกันแม่นบ่แม่ อีแม่กับยายพรปอกบักขาม มันหวานแม่นบ่ หวานติแม่ หวานบ่เนี่ยแม่ หวานบ่ ฮะ
หวาน หวานต้น
เด้ หวาน หวานปลาล่อมปลาแล่มติ
หวานบ่แซ่บ
ว่าฮู้ว่าแม่นถ้าเป็นบักขามส้ม มันบักขามหวานมันเป็นสองต้นอยู่นำกัน
มันปลูกเป็นสองต้น ต้นหนึ่งก็ปลูกแล้วมันเป็นนั่นเที่ยว ไปยังก็อันปลูก
โอ้ย หนวกหูบ่ได้ยินหยังดอก ป่นปลาติละติ ต้มน้ำปลาแดกป่นปลาจ้ะพี่น้อง ปลาดุก โอ้ย กดรัวๆ อยู่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิป่นปลาเด้อจ้ะเด้อ ป่นปลากับหยังละติ มื้อนี้อากาศดีจ้ะพี่น้อง อันนี้หัวหมูติละติ หูหมูติ
หูหมู
อ๋อ มึงจะต้มน้ำ มึงสิลวกติ ใส่ครก ใส่ครกเลย โอ๊ย ป่นปลาดุกจ้ะ ขั่วแจ่วนี่ ตำแจ่วไว้แล้วติละติ คนแจ่ว
แม่ออกไปบ่ใส่
คนแจ่วแล้ว คิดว่าสิคนแจ่วสิแบ่งออกให้แม่ส้นครึ่งหนึ่งจ้ะ เลยต้องคนแล้วอันนี้ออก บัดนี้ ธรรมดาก็สิตำรวมกันเบิดจ้ะ บัดนี้ตำแล้วอันหนึ่งก็สิเป็นแจ่วเลย คนแจ่ว บัดนี้สิเป็นป่นปลาดุกต่อจ้ะ ป่น อันหนึ่งจ้ำแจ่วได้ อันหนึ่งใส่ป่นได้จ้ะ นี่แหละจ้ะ ป่น แกะเอาแต่เนื้อมันแล้วก็สิตำใส่กันเลยจ้ะ โอ้ย พวกเจ้าก็สิเฮ็ดคือกัน บ่แตกต่างกันไปไสดอกเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง <laughs> เอ้ย นี่ละจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตำแจ่วตำป่น โอ้ย ตามภาษาอีสานบ้านเฮา มีผักหยังล่ะละติ
เขีย
ติ
กับส้มผักกันเด้
เออ เออ แม่นบ่ได้
ใส่หลายดอก
ส้มผัก นี่จ้ะพี่น้อง แม่ยายพรคั้นส้มผัก อุ้ย ส้มคักแล้ว เมื่อคืนนี่กูกินบ่ทันส้มอันนี้ นี่จ้ะ ส้มผัก
พอดีแล้วมื้อนั้น
เจ้ เดี๋ยวจักหน่อยก็มากินนำกันจ้ะพี่น้อง
รสจักหน่อยกัน
เออ ไป ใส่ลงไป จะได้แซ่บๆ นี่จักหน่อยก็มากินนำกันจ้ะ คนโอตัวเลย แล้วก็กินข้าวเท่านั้นตัว แม่ แม่ ใส่เนาะ มา มา มากินข้าวยายพรออกมากินข้าว มันสวยแล้ว มา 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 ออกมากินข้าวบาดเนี่ย มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง มา ป่นปลากับอันส้มผัก มา มา ยายพรจะเพิ่งไปเฮ็ด โอ้ย ยายพรก็ได้ ทำความสะอาดบ่เซาจักเทื่อ
แล้ว แล้ว
มา มา แม่ ออกมา ออกมากินข้าวแม่มา สวยแล้ว ค่อยๆ ย่าง บ่หนาวดอก อากาศดีดีจ้ะมื้อนี้มา อ้าว ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวนำกันจ้ะ